ผ่านไป1ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่แดดออกนะคะ ตอนนี้ก็อากาศครึ้มมาแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าบ่าย3 โมง ดู ฝนจะตกแล้วค่ะ ดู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  พี่น้อง อันนั้นก็คือสถานีรถไฟนะคะบ้านติดกับสถานีรถไฟค่ะ นี่ค่ะทุกคน ลมแรงมากๆเลย ดูนี่อันตรายมากๆเลยนี่ ดูบรรยากาศพี่น้องฝนจะตกแล้วค่ะ Ti manca.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Ciao Gera, salutare tutti.
Ciao, grazie.
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้วันได้หัวหมูมา ราคาถูกมาก นี่ Guardi testa di maiale วันซื้อมานะคะ นี่1กิโลกว่าๆเลย แค่ 1.82 เอง ประมาณ 40 บาท 45 บาทนะคะ นี่ ดูเขาสับมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าที่คนที่นี่เขาไม่ทานนะคะ มันก็เลยราคาถูกนะคะ วันจะล้าง วันนี้วันจะมาตุ๋นหัวหมูนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ io voglio fare la zuppa Laviamo ล้างก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปต้มแล้วก็ล้างอีกรอบนะคะ คนอิตาเลียนเขาไม่ทานนะคะ ทุกคนไม่ค่อยทาน วันไม่เห็นเขาทานไม่เห็นเขาขายด้วย วันนี้เห็นขายก็เลยซื้อมาเลยค่ะทุกคน ไปต้มเลยค่ะ ใส่เกลือก่อน ต้มแล้วก็ล้างน้ำทิ้งก่อนนะคะ ใส่เลย ประมาณ10นาทีค่ะ 10 minuti e laviamo. โอเคค่ะ วันต้มไป10นาทีนะคะ ตอนนี้ก็จะเอาไปล้างนะคะ Io bolle 30 minuti e adesso sciacqua acqua.
สไปร์นะคะ นี่คือสไปร์ มันทำมาหลายรอบแล้วค่ะ นุ่มมากเลย ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะทุกคน นี่ เกลือค่ะ ค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เห็ดหอม ซอสฝาเขียวค่ะ โอเค ตุ๋นไปเลยค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง Un'ora o 2 ore. Dopo torniamo a vedere. เรากลับมาดูกันค่ะ ใส่สับปะรดด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ วันใส่แกนสับปะรด เพื่อเพิ่มความหวานนะคะ ทำให้เนื้อเปื่อยเร็วนะคะ เนื้อนุ่มด้วย ออกหวานด้วยค่ะ หวานธรรมชาติ ไม่ใช่หวานน้ำตาลค่ะทุกคน นี่ ต้มไปแบบนี้นะคะ ปิดไว้ โอเค Adesso la testa di maiale è cotti. สุกแล้วค่ะ ตุ๋นหัวหมูเรา นี่ Cotti. Adesso io voglio mettere le uova. ไข่ต้มค่ะทุกคนค่ะ เหมือนวันจะทำพะโล้นะคะ ข้าวพะโล้ Questo è la salsa di soia nero. Mette su le uova. Fai così. Anche la salsa di soia nero. Poi questo foglio di cavallo e rapa. Questo. Questo. Metti dentro. ใส่ไปเลยค่ะ ใบโคโลบี้ค่ะทุกคนค่ะ มันใช้ทุกส่วนเลยค่ะ เหมือนข้าวขาหมูเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ È fatto e dopo mettere su il riso. เดี๋ยววันจะตักนะคะ โรยข้าวข้างบนให้แจร่านะคะ เดี๋ยวเขามารับ È pronta questo. Mangiamo con il riso. นี่ค่ะ ข้าวนะคะ Riso. ทีนี้มันก็จะมาตัดหมูนะคะ โอเค ข้าวขาหมู ข้าวหัวหมูเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปให้แจร่าเลยค่ะทุกคน ไป Mettiamo la sale.
Per fare cotti tutto e cipolla e aglio. วันจะทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเผ็ดๆ ครอบครัวของแจร่าจะชอบนะคะ นี่ พริกเขียวค่ะ ไม่มีพริกแดงค่ะ ช่วงอากาศหนาว แต่เผ็ดเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ เอาไปปั่นเลยค่ะทุกคนค่ะ ฟูยาง วันก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ ค่ะเนาะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ทามารินนะ แล้วก็มะขามเปียกนะคะนี่ ทามาริน 1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ Sale poco uno cucchiaino นิดหน่อย ฟูยาง เอาไปปั่นเลยค่ะ มันจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ ได้3กระปุกค่ะทุกคน อันนี้จะไปให้คุณนอนนาแจลาด้วยนะคะ ให้คุณยายใจล่าของคุณ แม่ของคุณมาเทลด้วย คุณลุงมาเทลด้วย มีคนละกระปุกค่ะ ของหวาน ของคุณป้าแล้วก็ของคุณยายแจรานี่นะคะ จะไปให้ มาต่อด้วยการผัดยอดบรอกโคลีค่ะทุกคนค่ะ คนอิตาเลียนที่นี่นะคะ จะนิยมทานยอดบรอกโคลีนะคะ ดอกมันจะไม่ค่อยทานนะคะ แต่ทานค่ะ แต่ไม่เยอะ แต่ส่วนมากเขาจะทานยอดมันแบบนี้นะคะ มันก็จะไปผัดใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมแค่นี้ค่ะทุกคน แล้วก็เกลือ ผัดเก็บไว้นะคะ ทานเยอะๆ ผัดธรรมดานะคะ ทีนี้ก็เกลือ แล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะทุกคน ใส่เกลือกับน้ำมันแล้วก็ กระเทียมแค่นั้นค่ะ แต่คนอิตาเลียนเขาจะผัดจนมันเละเลยนะคะ แต่วานจะไม่ชอบมันเละนะคะ ชอบสีเขียวแบบนี้ บางคนเขาก็จะใส่ พริกด้วยใครที่ชอบเผ็ดคุณย่าวานจะใส่พริกด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะที่ค่ะผัดบรอกโคลีแบบคนอิตาเลียนนะคะ มาต่อด้วย Spaghetti หอยของพ่อลูกค่ะพี่น้อง วันนี้ทำหลายเมนูเลย ของทะเลวันใส่ไวน์ขาวตลอดเลย Quelle Maya. Vai prendi solo Massimo il Mario tu. Aprire e vedere. La soba dove tu prendi maglietta bianca. Cercale bene e prendila sola, ok? ไปค่ะทุกคน เอาข้าวหัวหมูไปให้แจร่ากับน้ำพริกนะคะ แจร่ารออยู่ข้างล่าง อยู่ในรถนะคะ แจร่าเห็นไหม แจล่าอยู่ในรถคันสีดำ ส่งของกินกันตลอดค่ะเกือบทุกวัน เมื่อวานคุณลุงมาเทลก็เอาหัวผักมาให้วานอีก เจอรี่ ตาลี Vieni. Questo è tenta, no? C'è anche la zuppa dentro.
Che cos'è?
Zuppa di riso, quando mangia le mischiare, anche c'è peperoncino piccante dentro.
Sul riso?
Sì, riso asciutto, zuppa io metto la sopra,
E mettiamo
c'è la uva. Quando mangiare, perché c'è zuppa poco, poi mangiare mischiare. E così.
sopra il riso.
Sì, riso, ciao. Riso asciutto.
Ah, mischiare e mangiare.
Ah, mischiare e mangiare. Vai a salutare tutti manga.
Ok. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Ciao Gera, salutare tutti.
Ciao. Grazie, Juan.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตกเย็นมาคุณลุงมาเทลก็เอามาฝากอีกแล้ว หัว กระบี้ค่ะทุกคนเต็มเลยค่ะ ดูถุงหนึ่งเริ่มเลย ใบเหมือนใบคะน้าเลยค่ะวันจะเอาไปผัด ทาน นี่ แล้วก็มีส้มเขียวหวานด้วย คุณย่าแจล่า FC บอกให้คุณลุงมาเทลเอามาฝากค่ะ นี่ดูค่ะทุกคนส้มเขียวหวานด้วย เต็มเลยเพราะว่าบ้านแกนะคะดกมากเลยปลูกแกก็เลยฝากมาให้หวาน คิดถึงหวานเสมอเลยค่ะ นี่ต้องขอบคุณคุณนอนนาเจรานะคะ Grazie nonna Gerarda เซียมาเตียวนี่ ได้ของกินกี่วัน ทุกวันนี้ส้มตำไม่ต้องถามหาเลยค่ะ ถ้าได้หัวผักอันนี้ได้ทานแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนตกเย็นมาได้ของฝากตลอดเลย สองบ้านนี้บ้านวานกับบ้านแจล่าค่ะ ส่งของกันตลอดเกือบทุกวันค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ